สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้มินพาทุกคนมากินมื้อเช้ากันนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านหลงใต้นะคะ ร้านนี้จะตั้งอยู่ระหว่างทางที่มินเดินทาง มาทำงานมาที่ร้านทำผมทุกวันเลยนะคะ เห็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ก็เลยมาลองชิมกันดูนะคะ นี่ร้านน่านั่งมาก สไตล์แบบสบายๆ บ้านๆ country country นิดๆนะคะ นี่บรรยากาศหน้าร้านเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ มันเป็นอาหารมื้อเช้านะคะ นี่อันนี้เมนูก็มีแบบ ง่ายๆมื้อเช้านะคะข้าวต้มกาแฟปาท่องโก๋อะไรอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะว่าวันนี้จะมีอะไรให้ชิมบ้าง อันนี้กาแฟนะคะกาแฟอารมณ์แบบกาแฟโบราณนิดนึงนะมาในถ้วยแบบนี้ กาแฟก็อร่อยเข้มข้นดีนะคะนี่เราต้องมาคนเองแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้มนะ จะบอกว่าข้าวต้มนี้มาแบบเป็นข้าวต้มจริงๆอ่ะไม่เหมือนข้าวสวยใส่น้ำอ่ะมันเหมือนข้าวต้มอ่ะแต่มันก็ยังไม่ได้มี feel ที่มันแบบเละอะไรมากนะ อันนี้ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บก็รสชาติดีเหมือนกันนะแม่มิ้นสั่งมาทานแม่บอกรสชาติดีใช้ได้เลยแหละ ของมิ้นจะเป็นข้าวต้มนะคะเดี๋ยวมาชิมข้าวต้มกันดีกว่า ข้าวต้มนี่มาแบบร้อนๆเลยนะทุกคนใครชอบแบบกิน feel ร้อนๆนะ รสชาติกลมกล่อมมากๆเวลากินเนี่ยต้องเป่านิดนึงนะไม่งั้นปากพองได้นะเนี่ยอร่อยมากทุกคน มี feel แบบข้าวต้มหมูอ่ะวันนั้นอะเสียดายกุ้งหมดหรือว่ากุ้งยังไม่มาส่งนี่แหละเสียดายมากๆเลยอะไม่งั้นมินก็ได้กินข้าวต้มกุ้งละ แต่นี่เป็นข้าวต้มหมูนะ รสชาติดีค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเมนูนะคะอันนี้คือจักโก้ยนะคะ ภาคใต้บางจังหวัดจะเรียกว่าจักโก้ยก็คือปาท่องโก๋นั่นแหละปาท่องโก๋มากับสังขยาแบบนี้จะบอกว่ารสชาติดีมากปาท่องโก๋ feel แบบกรอบนอกนุ่มในใครชอบ feel นี้นะอร่อยมาก ส่วนสังขยาจะไม่ได้หวานมากนะคะรสชาตินุ่มละมุนไม่หวานมากใครชอบนี่ต้อง love แน่นอนปาท่องโก๋แบบ ไม่เหม็นยีสต์ด้วยนะคะทอดมาไม่อมน้ำมันแล้วก็ feel แบบกรอบนอกนุ่มใน โอเคเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ตบท้ายล้างปากด้วยชาเขียว1แก้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบทานอะไรเป็นมื้อเช้า คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้นะคะสำหรับเช้านี้มิ้นก็ทานอยู่ประมาณแค่นี้เลยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ อิ่มแล้วก็พร้อมที่จะไปทำงานแล้วค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ว่าเพื่อนๆชอบกินอะไรเป็นมื้อเช้านะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ